สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ชิมเกมนะเป็นเกมที่เอ่อเอวาได้แรงบันดาลใจมาจากสควิดเกมแหละตอนนี้ผมกลายเป็นหนุ่มเทสดีนะเข้าเกมนี้มาทำให้อวาตารตัวละครหายหมด โอเคมาละผมกําลังคิดเลยว่า,มาเมื่อไร่จะมาละทุกๆครั้งที่เชนะเรา,นนาลเลจะได้เงินบอดน,นะเอาเงินบอดไปซื้อของใช่ ตอนนี้ผมคือผมว่าเล่นมารอบหนึ่งละเอาไปซื้อที่ผลักนะแต่ไม่รู้ผลักยังไงนี่นะโอ้ยนี่นะแป็ร้านค้านะเนี่ยผมซื้อแล้วที่ผลักนะอ๋อนี่คือหมดอายุหลังจากใช้งานหนึ่งรอบแล้วกรีนไร้นะเกมแรกคือเลดไลท์กรีนไร่นะมาหนุ่มเทสดีคนนี้จะรอดหรือเปล่าสองสี่ห้า ครวะสองสี่ห้านี่สองสี่หกโอ,อ้ยอะข้าม <c oughs> คือผมไม่เคยดูคาสินนเพราะว่าทุกคนชอบข้ามกันมาภาพค่อนข้างสวยนะชิมเกมเกมกุ้งมาปึ๊บ ไอ้เกมๆ before มาขึ้นไรนะฮึปเฮ้ยอันนี้มันทาน้อนนี่ว่ะคือผมว่าไม่อยากอยู่หน้าสุดเพราะมันจะโดนผลักเลย มาผู้เ่นทีเนี่ยเชื่อถือได้โอ้เรียบร้อยเชื่อถือได้หนึ่่เม็ดเฮ้ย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 เฮเฮ้ยเฮ้ยเ

คนนี้ได้ฐานนอสอ่ะเฮ้ยคนไหนวะบบนี่ฮะเราได้มาสองแสน <c oughs> มาเกมที่สองเป็นเกมตัดน้ำตาลน,นะ ผมเล่นถึงเกมที่สามแลก็แพ้ไปก็เลยเกมนั้นก็เลยไม่อัดอะไรกละกันอย่าให้ดมโอเคได้ดาวมา no ไอ้นี่มัน no no อะไรเยอะแยะวะโ อุ have the umbrella and ้ยตอนนี้ขาผมเป็นตะคิวแบทุกคนชิบหายละโอ้ยขอให้เสร็จอันนี้ก่อนเหยดตะคิวแบบตาผมเป็นเน็บขาผมไม่เป็นตะคิวอะไรเป็นเน็บอืุ้ยหมาละหมาละเน็บ โอ้โหได้โอเคฮะเหยียดเนี่ยแป๊บคนไหนได้ล่มวะโอเคธานอนสดีม่าบอยู่ทีมเดีวยวกันไหม่ะ <c oughs> <c oughs> อย่าเป็นมือใหม่นะยังไม่ใช่ผู้เล่นที่มีประ,ประสบการณ์ <c oughs> <c oughs> สองแสนมาฮะหวีน้ำผึ้งอ๋อก็คือชนะแล้วก็จะได้นี่เนาะหวีน้ำผึ้งน่าจะเป็นตัวเพิ่มอุ้ยอา้าวเพิ่ม,เพ,มเพิ่มเลือดกำลังจะบอกว่าเพิ่มเลือดแหละเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย อะไรวะอ๋อสวยละมาทานอตก็ทานอตเถอะโดนคิวบี้เอ้ยจะโดดโดดแล้วโดดแล้วเดี๋ยวเดี๋ย่าดี๋ยเสียบอย่าเสียบเสียบตู้เฮ้ยมาเฮ้ยทานอตมันเอาอะ

<laughs> <laughs> เกมนี้ไม่เคยเห็นว่ะอ <laughs> ันนี้คือเกมอะไรอ่ะมันมันให้ทำอะไรอ่ะ ไไมาเข้ามาเลยเพื่อนมากับมันิผู้เล่นใหม่อีก <laughs> สมันกไก่เราต้องรอดไปด้วยกันอุ้ย <laughs> อ๋อกอ็อ๋อเราต้องหาผู้เล่นให้อ๋อเข้าใจแล้ว <laughs> ก็คือ เข้าใจแล้วมันต้องหาวู้เล่นให้ครบเลยเอง <ST AN GE> ใครไม่ครบก็คือแพ้น่ะอุ้ยมาแล้วอะไรวะสามสามสามอ่ะสามสามสามสองสองสองสาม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 โอเคโอ้ยหลอดเนี่ยอุ้ย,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 ยโดนเนี่ยมีคนโดน มีคนโดนไปโอ้ยอะไรของเขาอะอุ้ยทางน้องยังรอดเลยโอ้โอ้ยบาผมมันต้องอยู่เนี่ยประมาณปึ๊บโอ้ยเข้ามาแล้วอุ้ยเชี่ยเลยนี่นี่ก็ เฮ้ยอีกคนมีไหมเฮ้ยเพื่อ,อนนี่ตรงนี้ตรงนี้ขำมันขำมันขำมันปร เสรษฐกิจราอย่างี้ไม่สนดกว่ะโอเคเดี๋ยวเรามามาดูผู้เล่นอื่นเล่นกันดีกว่านะผมว่าเนี่ยคนนี้หัวหน้าผู้เล่นน่าจะเสียนอยู่เฮ้ยทันนอดรอดว่ะ ปุ๊บมาหนึง่งเฮ้ยหัวเนะ้่เฮ้ยเอาเฮ้ยขำเซกรีดเมื่อกี้เก่งเซกีนเมื่อกี้มาเราดูทานน้อด,ดีกว่า อ้าอดอสโอเคทุกคนจะดิ้นเสียงขอมผมไหม <c oughs> เอาท <c oughs> ่านประตูไปละ <c oughs>